Truball นะครับเป็นแบรนด์ Release จากอเมริกาที่ผมว่าได้รับความนิยมแทบจะมากที่สุดในปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ Release Truball มีหลายรุ่นมากครับ อย่างในวันนี้เราจะมาแนะนำให้กับรู้จักกับ Release ของ Truball ในแบบที่เป็น Back Tension นะครับสำหรับ Release ที่เป็นแบบ Thumb แบบที่ใช้นิ้วโป้งกด เราจะมีวิดีโอแยกอีกอันหนึ่งสามารถไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค คราวนี้ในวันนี้เราจะคุยกันในถึงเรื่องของ Release ที่เป็นแบบ Back Tension ขั้นแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่า Back Tension คืออะไร Release แบบ Back Tension นะครับคือ Release ที่ไม่มีไกกดนะครับเราจะไม่ได้กดไกลั่นไกเหมือนการยิงปืน แต่ว่าในการลั่นไกเนี่ยจะอาศัยการปรับมุมของตัว Release นะครับมุมของแขนที่เราเกี่ยวกับสายไว้ แล้วในจังหวะเราดึงมาสุดแล้วนะครับเราออกแรงดึงที่หลัง ใช้หลังดึงสายดึงสายธนูไปต่อนะครับมีแรงดึงไปปุ๊บมุมของทั้งแขนเนี่ยมันจะปรับออกไปแล้ว Release ก็จะลั่นออกไปตามมุมตรงนี้ ซึ่งเราสามารถจะตั้งมุมองศาตรงนี้ได้นะครับว่าเราต้องการให้ Release เนี่ยลั่นไปที่มุมองศาไหน ซึ่งก็ต้องแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่การยิงของแต่ละคนนะครับการยิงแบบ back tension แบบนี้นะครับข้อดีก็คือทำให้ในการยิงทุกครั้งเนี่ยเราสามารถจะใช้กล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้อง ถ้าเรายิงอย่างถูกวิธีนะครับใช้ใช้บริเวณกล้ามเนื้อหลังในการดึงสายธนูต่อไป ในการยิงแต่ละลูกก็จะเป็นแบบ surprise shot ไม่ได้เป็นการสั่งยิง ไม่มีการไม่ได้กระตุกบางทีหลายๆคนเวลาที่เราใช้ release แบบ thumb นะแบบกดเนี่ยเรายิงไปเรื่อยเนี่ยเรายิงไปปุ๊บเราใช้การกดปึ้ง เวลากดไปมันมีการกระตุก มันอาจจะทำให้การจังหวะยิงเนี่ยไม่แน่นอนแล้วก็มีการผิดเพี้ยนได้ Release แบบ back tension แบบนี้ถ้าเราฝึกการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ มันจะทำให้เราได้basic ในการยิงที่ดี แล้วก็การได้จังหวะยิงที่เหมาะสมที่ถูกต้องครับ โอเค คราวนี้ Release แบบ back tension ของ Truball เนี่ยมีหลายรุ่นมากนะครับ วันนี้เราเอามาให้ดู สี่ รุ่นด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวลองมาไล่ดูรายละเอียดแต่ละตัวกันครับ Release ของ Truball นะครับ ตัวที่เป็น back tension ที่เราเอามาให้ดูวันนี้เนี่ยทุกตัวเนี่ยจะเป็นวัสดุทำจาก brass นะครับ ก็คือเป็นทองเหลืองจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งหลายๆคนนักธนู compound หลายท่านจะชอบ Release ที่มีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวแรกที่จะมาแนะนำตัวนี้นะครับคือ Truball Sweet Spot Pro Flex ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่จริงๆแล้วทำมานานมากแล้ว แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ Truball นะตัว Sweet Spot ตัว Pro Flex ตัวนี้นะครับจุดเด่นของ Sweet Spot Pro Flex ก็คือเป็น Release แบบ Back Tension ที่มี Safety ครับคำว่า Safety ก็คือคือแบบ Back Tension เนี่ยมันจะอาศัยมุมการลั่นของมือเราถูกไหมครับ แต่บางครั้งนักนักธนูใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มต้นยิงเพิ่งฝึกยิงหรือเพิ่งได้ยิง Back Tension ครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาจะกลัวว่าจังหวะที่เราดึงมามันจะลั่นจะหลุดออกไปจังหวะที่เราดึงสายออกมาบางทีเรายังไม่ทันตั้งใจจะยิงมันดันลั่นไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการยิงที่ปลอดภัยขึ้น เราจะมีตัว safety ตรงนี้ ตัวสีดำตรงนี้ ซึ่งถ้าเรากดตรงนี้ล็อกลงไปนะครับ ตัวไกตรงนี้มันจะถูกล็อก ไม่ว่าเราจะขยับมือไปทางไหนนะครับ สมมติผมเกี่ยวอยู่เนี้ย มือมุมมันเป็นยังไงจังหวะที่เราดึงสายออกมา มันก็จะไม่ลั่นออกไปนะครับ เราสามารถจะดึงมาจนสุดปุ๊บ เข้าตำแหน่งที่เราต้องการก่อน พอเราคิดว่าเราต้องการจะพร้อมแล้วแล้วที่เราจะในการใช้ back tension ในการดึงต่อ เรากดปลดตัว safety นะครับปุ๊บนะปลดตัว safety ก่อนนะครับ แล้วก็ เราดึงสายต่อไป เดี๋ยวผมลองทำให้ดูตรงนี้สักครู่นะครับเอาใหม่ อ่ะนี่เราล็อก safety อยู่นะครับเราพร้อมแล้วเราปลด safety นะครับนี่ผมมือปุ๊บเราขยับมือมุมมาลั่นออกไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่สำหรับใครที่อยากจะลองฝึกตัว back tension แล้วก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองกลัวมันจะลั่นนะครับ ก็สามารถจะเริ่มจากตัว Sweet Spot ตัว Pro Flex ตัวนี้ได้ ตัวนี้สามารถจะตั้งตัวองศามุมการลั่นไกได้เหมือนกับ Release Back Tension ทั่วไปนะครับ ก็คือปรับมุมได้ตรงนี้จะมีตัวน็อตล็อกแล้วก็น็อตปรับองศาว่าเราต้องการให้มันลั่นที่จังหวะไหน แล้วก็เป็นลักษณะตัว Flex ของ Truball ก็คือเราสามารถจะปรับตำแหน่งตัวนิ้วนางนะครับเป็น Release แบบ สาม นิ้ว ปรับตำแหน่งนิ้วนางได้ว่าเราต้องการให้นิ้วนางมุมของนิ้วนางอยู่ประมาณไหน ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ Sweet Spot Pro Flex ครับ ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวนี้คือ Honey Badger Claw Flex นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า เอช บี ซี Flex นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Release แบบ Back Tension รุ่นยอดนิยมตัวหนึ่งเลยของ Truball นะครับ ผลิตมาสักพักแล้ว มีการอัปเดตรุ่นมาอัปเกรดปรับส่วนต่างๆมาจนถึงรุ่นปัจจุบันตัวนี้นะครับ ข้อดีของตัว เอช บี ซี ตัวนี้คือมันใช้งานง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็ตัวระบบล็อกตรงนี้มันจะมีตัวสปริงอยู่เวลาเรายิงไปแต่ละลูกแล้วนะครับ ตัวไกตรงนี้มันก็จะกลับมาเข้าที่เดิม ให้เราสามารถจะยิงลูกต่อไปได้สะดวกขึ้น ตั้งน้ำหนักได้นะครับ น้ำหนักตั้งองศาไม่ใช่น้ำหนักขอใช้ต้องเป็นตั้งองศาว่าเราต้องการให้องศาที่เราลั่นเนี่ยมุมขนาดไหน ปรับตั้งได้ละเอียดนะครับ มีตัวน็อตล็อกแล้วก็น็อตปรับ ตรงนี้เราปรับได้ว่าต้องการลั่นเร็วลั่นช้านะครับ ตัวตำแหน่งจุดที่เราวางนิ้วโป้งนะครับ ที่เราจับนิ้วโป้งตรงนี้มีมาสามรูนะครับ เราสามารถจะเลือกได้ว่าเราต้องการเอานิ้วโป้งวางไว้ตรงไหนขยับตำแหน่งได้นะครับ ตั้งองศาง่ายๆใช้การใช้งานง่ายครับ แล้วก็ระบบไกมันคม ระบบเซียตรงนี้ เราสามารถจะลั่นไกจังหวะยิงได้ดี ใครที่ต้องการ back tension ที่แบบผมว่าไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ได้อยากปรับเยอะเราเลือกง่ายๆแบบนี้ ตัว เอช บี ซี ตัวนี้ เอช บี ซี Flex ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้คือ Truball Fulkrum Flex ตัว Fulkrum Flex ตัวนี้นะครับ จะเป็น Release ที่ทำเลียนมามากับตัวที่เป็นแบบ Thumb ของ Truball คือรุ่น Abyss Flex นะครับ ก็คือองศามุมทุกอย่างจะเหมือนกัน แต่ว่าระบบหัวไกเป็นแบบ Back Tension ก็คือสำหรับใครที่อาจจะมี Release ทั้งสองแบบครับ มีทั้งตัวเป็น Thumb แล้วก็ตัว Back Tension ติดตัวไว้บางทีสลับยิงแล้วแต่อารมณ์เนี่ย ถ้าเราใช้ Release ที่เป็นแบบคู่กันแบบนี้นะครับ ก็คือองลักษณะมุมลักษณะองศามันจะเหมือนกันเป๊ะ เวลาเราเปลี่ยนมายิงแบบนี้ เปลี่ยนจาก Back Tension หยิบตัว Thumb ขึ้นมาตัว Abyss Flex ขึ้นมา ทุกอย่าง setup มันจะเหมือนเดิม เราไม่ต้องตั้งอะไรใหม่ แต่ก็สามารถจะเปลี่ยนมุมในลักษณะการยิงตามที่เราต้องการได้นะครับ ตัว Fulkrum Flex ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะฟังก์ชันเดียวกับตัว Abyss Flex ก็คือสามารถจะปรับตำแหน่งตัวหัวตัวไกตรงนี้นะครับ ซึ่งการปรับตรงนี้เราสามารถจะเลื่อนขยับได้บางทีเราต้องการให้สายมันโดนปาก ไม่โดนปากตำแหน่งที่โดนเราสามารถจะปรับตำแหน่งจากตะขอเกี่ยวตรงนี้ได้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Fulkrum Flex ตัวนี้นะครับ ก็คือเขามีตัวสำหรับไขถ้าเราต้องการไขตั้งตัวองศามุมของไกเนี่ยมันจะมีตัวหกเหลี่ยมติดมาอยู่ที่ตัว Release เลย เป็นตัวน็อตตัวนี้ครับที่ไขอยู่ตรงนี้ เราถอดออกมานะครับ เราสามารถจะปรับองศามุมของตัว Release ได้เลย เราคลายน็อตตัวล็อกด้านข้าง ตรงนี้มันจะเป็นน็อตล็อกอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ปรับมุมตัวนี้ มุมด้านในตรงนี้ ขยับได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไป ปึ๊บจริงๆมันคือน็อตหกเหลี่ยมธรรมดานะครับ ถ้าสมมติเราใช้หกเหลี่ยมธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าต้องการง่ายๆเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ แต่ถ้าหายก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถใช้หกเหลี่ยมธรรมดาได้ อันนี้ก็จะไขล็อกไว้กับ release สามารถปรับได้ง่ายเลยแบบนี้ตั้งองศาได้นะครับ ก็ถ้ามีใครใครที่ต้องการแบบมี release ทั้งสองแบบ Back Tension Thumb ด้วยกัน ก็ลองเป็นทั้งคู่นี้เลยก็ได้ตัว Fulkrum Flex กับ Abyss Flex ของ Truball เป็นซีรีส์นี้นะครับ Release อีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่ม Back Tension ของ Truball ที่จะมีลูกเล่นเยอะกว่าตัวอื่นหน่อย ตัวนี้คือตัว Truball Executive นะครับตัว Executive ตัวนี้นะครับเราสามารถจะปรับได้หลายอย่างเลยครับ แล้วอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะปรับได้แตกต่างจาก Release ทั่วไปคือตัวคอ Release ตรงนี้สามารถยืดหดได้ครับ ก็คือเป็นการที่เราต้องการสมมติเราต้องการปรับ draw length นะครับในระยะสั้นๆรู้สึกเรารู้สึกว่า draw length มันยาวไปสั้นไปนิดนึงไม่พอดีเราอยากขยับมือหน่อยแทนที่เราจะไปตั้งที่คันธนูเรามาตั้งที่ Release ได้ครับก็คือเราสามารถจะคลายน็อตตัวนี้มันจะมีตัวหกเหลี่ยมล็อกอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วก็หกเหลี่ยมด้านหลังเราหมุนสามารถจะปรับได้ละเอียดเลยให้ตัว Release เนี่ยยืดหดเข้าออกได้นะครับแล้วก็ตัวไกตรงนี้เราสามารถจะตั้งได้ละเอียดเลยนะครับมีตั้งเป็นอีกระบบหนึ่งของตัว Back Tension ที่ Release หลายรุ่นจะมีก็คือเราเรียกว่าเป็นคลิกนะครับก็คือเราดึงมาจังหวะแรกเสร็จปุ๊บดึงไปสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะลั่นมันจะมีดังคลิกมาก่อนเป็นการเตือนว่าอ่ะจะลั่นแล้วนะแล้วเราดึงต่อไปปุ๊บมันก็จะลั่นออกไปนะครับตัวนี้มันจะเป็นระบบสองเซียก็คือเราสามารถตั้งทั้งสองอย่างได้นะครับว่าเราจะให้มุมที่ลั่นเนี่ยมุมไหนนะครับเราต้องการให้มีคลิกไหมให้มีเสียงดังคลิกก่อนหรือเปล่าหรือว่าบางคนเขาไม่ต้องการบางคนเราก็แบบให้มันลั่นทีเดียวไปเลยไม่ต้องรู้ก่อนว่ามันจะลั่นก็สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับทั้งตัวตำแหน่งคลิกแล้วก็ต้องการให้มีคลิกไหมต้องการให้ไกให้จังหวะลั่นไกเป็นจังหวะไหนแล้วก็ปรับตัวคอยื่นตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นลูกเล่นของตัว Executive ที่สามารถจะตั้ง ปรับเพิ่มเติมได้ครับ การยิงธนู compound ด้วย Release แบบ Back Tension นะครับถ้าเราใช้งานได้ถูกต้องเรา set up Release ได้พอดีอย่างที่บอกตั้งแต่แรกมันจะช่วยให้ฟอร์มการยิงของเรามีความ smooth ความลื่นไหลที่ดียิ่งขึ้นนะครับอย่าง Release ที่เราให้ดูตัวนี้ทั้งสี่ตัวอย่างที่อธิบายกันไปนะครับมันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันแล้วแต่ว่าตัวบางทีเราต้องเลือกสองอย่างนะเราเลือกลักษณะกลไกที่เราชอบในขณะเดียวกันเราก็ต้องเลือกความพอดีกับมือเราจับแล้วลองยิงนะครับ Release ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำทุกท่านเลยมาที่ร้าน Archery ไทยมาลองยิงเอาคันธนูของท่านมานะครับมาลองจับดู Release Back Tension ตัวนี้ Release แบบไหนตัวไหนที่เหมาะกับมือเข้าจังหวะ Set up ปรับลองได้เพราะว่า Release เนี่ย Release เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าละเอียดอ่อนแต่ละคนเราชอบไม่เหมือนกันเอามาลองยิงบางทีดูวิดีโอดูสเปคก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มาลองจริงอาจจะได้ความรู้สึกที่เราต้องการจริงๆอย่าง Release แต่ละตัวอย่างที่เราพูดกันไปวันนี้แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นต่างกันนะครับอย่างตัวตัวแรกตัว Sweet Spot Pro Flex ตัวนี้ก็คือจุดเด่นก็คือมี Safety ใครที่ไม่แน่ใจอาจจะเพิ่งเริ่มฝึกตัว Back Tension ไม่ชัวร์อาจใช้ Safety นี้ก่อนล็อกชัวร์นี่ก็จะ ฝึกได้ง่ายเริ่มต้นได้ง่ายอาจจะไม่ใช่อย่างเดียวเฉพาะฝึกอย่างเดียวนะครับคือสามารถจะใช้ยิงแข่งจริงจังได้เลยคือถ้าเราคล่องแล้วเราจะไม่ต้องใช้ตัว Safety ก็ได้ก็จะลดจังหวะที่เรายิงเข้ามาแล้วก็ยิงปกติได้เลยแต่แค่มี Safety เพิ่มขึ้นมาเผื่อช่วงแรกๆที่เราฝึกเรายังไม่แน่ใจนะครับ ใครต้องการ Release แบบที่ใช้งานง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเวลาใช้งานเราไม่ต้องกลัวมันจะมีปัญหาอะไรก็คือตัว เอช บี ซี ขนาดจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับตัวมันก็ค่อนข้างบางเวลาจับก็หลายๆคนก็จะจับแล้วก็ถนัดมือขยับตำแหน่งนิ้วโป้งเลือกตำแหน่งได้นะครับเราปรับตัว องศามุมได้ง่ายมีน็อตล็อกน็อตไขปรับสบายๆตัวนี้แล้วก็เวลายิงแต่ลูกมันก็จะเด้งกลับมาเข้าที่สำหรับยิงลูกต่อไปได้เลยถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างที่บางทีเราก็จะต้องมีการดันกลับเข้ามาก่อนให้มันเข้าที่มาถ้าตัว เอช บี ซี ก็คือเด้งมีสปริงเด้งกลับมาปุ๊บยิงลูกต่อไปได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะมี Release ทั้งแบบ Thumb แล้วก็ Back Tension อยู่ใน Quiver ของเราพกสองตัวสลับกันยิงได้แล้วแต่อารมณ์ตัวนี้ก็เป็นตัว Fulkrum Flex นะครับที่คู่กับ Release Flex ของ Truball หรือว่าถ้าอยากจะมีแค่ตัวจริงๆเราอยากได้แค่ Back Tension อย่างเดียวแต่อยากจะได้ตัวที่มันปรับตำแหน่งของตัวตะขอตรงนี้ตัวตะขอด้านหน้าตรงนี้ขยับตำแหน่งได้ก็คือตัว Fulkrum Flex ตัวนี้นะครับขยับมุมได้เราต้องการให้มันเกี่ยวสายมือแค่ไหนลองเล่นได้ แล้วก็ตัวที่มี ลูกเล่นเยอะสุดนะครับก็คือตัว Truball Executive ขยับตัวคอได้นะครับเป็นการ set draw length โดยละเอียดในการปรับที่ตำแหน่ง release ตรงนี้ซึ่งเป็นหลายคนที่ยังไม่ tension เราต้องการความละเอียดตรงนี้ตำแหน่งมือที่พอดีเพื่อให้เราสามารถจะออกแรงดึงต่อไปได้นะครับแล้วก็ปรับตัวมีระบบปรับตัวคลิกปรับระบบตำแหน่งไกได้ละเอียดทั้งสองแบบใช้คลิกไม่ใช้คลิกได้หมดก็จะมีลูกเล่นเยอะหน่อยก็คือตัว Executive อันนี้ก็จะเป็นสี่รุ่นครับที่แนะนำเลยครับใครอยากได้ Release แบบ tension อยากลองฝึกแบบนี้เข้ามาหาเราที่ Archery ไทยแล้วก็มาลอง Release เหล่านี้ดูครับ